ตุรกีเป็นประเทศที่มีมุสลิมอะ มากกว่า 97% เลยนะที่เขาปิดอะไรสักอย่างอยู่อะ
อ่าฮะ
ข้างหลังนั้นคือเป็นโมเสกรูปนบีอีซากับพระนางมัรยัมวิวสวยแค่ไหนก็หลับอยู่ดี กินข้าวกันค่ะ วันนี้กินข้าวคนเดียวฉันไม่ยอมลงมาด้วย
1 hour later.
นี่คืออะไรอะคลังแมวเหรอหรือกรงแมวเอ่ยตรงเนี้ย <laughs> เยอะ
1 2 3 4 5
เมืองนี้คือเมืองเอฟซุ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 ที่เห็นตรงนี้คือ Roman bath Roman bath ถ้าปัจจุบันก็เปรียบเสมือนพวกสปาหรือที่ผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนก็จะมีพวกสปาอาบน้ำแร่แช่น้ำนมอาบน้ำร้อนอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวกที่ออกกำลังกายของเขา
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
มันใหญ่มากเพราะว่าแบบว่าสำหรับข้าราชการคนที่ทำงานในนั้นอะมาแบบผ่อนคลายกันตรงนี้ได้
อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมเขาบอกเราเดินประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ
ชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมง Roman Theater อันนี้คือจะเป็นที่นั่งคนใช่ไหมตรงนี้จุได้กว่า 25,000 คน และตรงนี้จะเป็น เวทีจริงๆต้องมีแผ่นปิดให้คนแบบ มายืนโชว์อะไรกันตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นวงให้วงดนตรีอะไรมาฟัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบแผ่นปิดขึ้นไปเป็นฉาก ความที่มันเป็นแบบว่า เป็นวงอย่างนี้ใช่ปะพอเสียงอยู่ตรงกลางเสร็จปุ๊บอะมันจะแบบกังวาน ปวดสาวเนี้ยเขาบอกว่าอะไร แกะสลักเหมือนองุ่น <laughs> มันคือใบองุ่น ทุกคนเห็นตรงนั้นปะ อันนั้นคือเมดูซ่านะ สู้ ตรงเนี้ยระวังแสงออกนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีเวทมนต์
จริงเหรอ
ใช่ นุชทำให้อักษรมันสว่างขึ้นมาได้ปะ เคยไปกับฉันอีกแล้วเคยมา
1 hour later.
แล้วตอนนี้เราก็วาร์ปมากันที่โรงงานเสื้อหนัง
ใช่
เขาจะมีแฟชั่นโชว์ด้วยนะ เนี่ยเขาที่เนี่ยเขาทำส่งแบรนด์แบบ high-end เลยนะแบบเนี้ยเขาบอกกุชชี่อันนู้นเป็น
กุชชี่
Armani สักตัวไหม
ยังไงดี ประเทศไทยหนาวด้วย
ดูก่อนเดินดูก่อนคืออันนี้คือที่ทานอาหารกลางวันของเรานะคะ นี่คืออะไรอ่ะ
ผัก
มันเหมือนแกงขี้เหล็กปะ
ไม่รู้จริงๆ
อยากลองกินอันนี้ก่อน มันจะอร่อย
เอ้าเขาให้เอา
ฉันว่าฉันเริ่มเหงาแล้วนะ
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
Pamukkale ค่ะทุกคน เป็นธารน้ำแข็งอะทุกคนเคยเห็นในรูปปะ
จริงๆมันไม่ใช่น้ำแข็งหรอกปะ
แต่มันขาวมากเลยนะเมื่อกี้ขับผ่านมา
แต่มันไม่ใช่น้ำแข็งใช่ไหมมันคือน้ำแข็งเหรอ
ไม่รู้
ไม่มันไม่ใช่มันเป็นหิน
เออดูในรูปเหมือนน้ำแข็งเลยอะแต่ว่ามันไม่ใช่
ใช่ ใช่มันเป็นหินแค่เป็นสีขาวอาจจะด้วยแร่ธาตุหรืออะไรสักอย่าง คนน้ำก็ปล่อยออกมาจากทางเนี้ยแล้วก็ไหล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 ยาวลงไปฝั่งนู้นเลย หมุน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 ทีหนึ่งหนึ่งสองสาม ไม่ใช่หมุนอันนี้ โอ๊ะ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  โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะโอ๊ะ เราจะบอกว่าถ้าสมมติใครมาแล้วอยากเป็นนางฟงนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขามีปีกให้เช่าเด้อแต่เราไม่ต้องเช่าเนอะเพราะเราเป็นนางฟ้าอยู่แล้ว
ใช่เรางอกมันออกมาเองได้
ลองบอกอย่างนี้ได้
เทียบกันนะ
เหมือนไก่ ทำไมเป็นนางฟ้า
The following day.
วันที่3
เริ่มเลย
ทุกคนตรงนี้มีแบบว่าโอริโอสองไส้
โอริโอสองไส้อันนี้เป็นคาราเมลกับวานิลลา
สีชมพูรสอะไร สีชมพูรสอะไรสตรอเบอรี่ป่ะ อ่ะอยากแล้ว
อ่ะยากแล้วทีนี้
อ่ะ
วานิลากับ เฟรมบรูส
อะไรนะ
เฟรมบรูสมันก็อาจจะพันเป็นสตรอเบอรี่
ไปกินข้าว
อีกแล้วค่ะที่ที่สอง
ใช่ ว่าได้ยินเสียงจากไหน เออ ทุกที่จริงๆกับแมวอะ และ main dish ของเราก็คือ ไก่ย่างถ่าน
ไก่ย่างถ่าน เรียบๆจืดๆทานง่าย
ที่ไหน
ในนี้เป็นยังไง ในนี้คือข้างใน
อันนี้คือข้างในคาราวานสลายคือคาราวานสลายคือเหมือนเป็นจุดพักสำหรับคนที่ ส่งสินค้าจากต่างประเทศมาแบบช่วงเส้นทางสายไหมอะไรเงี้ย
อือหือ
เออแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็จะมีคาราวานสลายอยู่ลึก30-40 กิโลเมตร
อ่าฮะ
ที่จะให้คนอ่ะพักว่าแล้วคนก็จะพักอย่างช้างม้าวัวควายลาอูฐอะไรต่างๆ ก็จะมาอยู่กันตรงนี้ได้ นอนไหน
นอนข้างใน
นอนข้างในเหรอ
เพราะสุดหนาว
<laughs> หนาวมากตอนนี้
มาก อุ่นเลย
แล้วเราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ
อันนี้เป็นโรงแรมสไตล์ถ้ำแล้วพรุ่งนี้เราจะขึ้นบอลลูนกัน
ตอนเช้า
ที่คาปาโดเกียประมาณ6:30เราต้องออกจากที่โรงแรม ซึ่งช่วงนี้ค่าบอลลูนจะอยู่ที่ 280 US ดอลลาร์
จ่ายตังค์นะคะ
จ่ายตังค่ะ 280
ใช่ คนละ 280
อันนี้ห้องเรา อ๋อ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ
ไม่ได้ใหญ่แต่ feel มันดี
feel มันดีมันเป็นสไตล์ถ้ำเนี่ยทุกคนดูดิ ดูผนังดูกำแพง
เธอ แล้วใครที่ไม่ขึ้นบอลลูน ตรงนี้เห็นบอลลูนหมดนะ
แรงมาก
ตรงนี้เห็นบอลลูนหมดนะ แล้วก็แบบว่าชาแก้วหนึ่งใช่ปะแล้วก็นั่งอย่างเงี้ย
สวยมาก สวยมากแต่กลับจากบอลลูนให้ทันก่อน
แต่เราขึ้นบอลลูน
เออ แต่เราขึ้นบอลลูน เราอยู่บนบอลลูนจ้า
ไม่เป็นไรบอลลูนอาจจะสวยกว่าก็ได้
ได้ได้โอเค งั้นวันนี้เราสองคนจบคลิปแค่นี้แล้วกันเนาะ
เจอแค่นี้แล้วกันค่ะ
เจอกันบอลลูนพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
กำลังเดินไปกินข้าวเย็น มาคนเดียวอีกแล้วผมจะไม่มาสองสาม นี่น่ากินอ่ะ ได้ลองส้มตำไม่นี่ยังคะ
ขนม
เอาแบกมาให้ซูด้วย เสิร์ฟถึงห้องบอกดิบริการดี ทุกคนดู ได้เลยปลอดภัย